กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลของตัว iPhone 12 นะครับ อันนี้เป็นในรุ่นของ Pro Max ละ มีการเผยคะแนนว่า iPhone 12 Pro Max แรงน้อยกว่าโทรศัพท์มือถือตัวท็อปของฝั่ง Android นะครับ แม้ว่าชิปเซ็ตจะใช้เป็นตัวใหม่ก็ตาม อย่างที่หลายท่านทราบนะครับว่า iPhone 12 เตรียมที่จะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนหน้า แล้วก็ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ซึ่งในสิ่งที่เขาอัปเกรดก็คือในเรื่องของชิปเซ็ตที่ใช้เป็นชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Apple A14 Bionic ที่ทำความเร็วได้เร็ว แล้วก็แรงกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าชิปเซ็ตรุ่นใหม่ของ iPhone 12 นั้นอาจจะแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าเพียงเล็กน้อย และยังเป็นรองเมื่อเทียบกับชิปเซ็ตตัวท็อปของฝั่ง Android อยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เมื่อไม่นานมานี้ครับ iPhone 12 Pro Max ได้ผ่านการปรากฏตัวอยู่บนฐานข้อมูล AnTuTu ซึ่งเป็นแหล่งทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของสมาร์ทโฟน พร้อมกับเปิดเผยให้เห็นถึงคะแนนของสเปคของตัว iPhone 12 Pro Max มาพร้อมกับตัวชิปเซ็ต Apple A14 Bionic ประกบคู่กับ RAM 6 GB มาพร้อมกับระบบ iOS 14.1 ตั้งแต่เราซื้อเครื่องนั้นมา โดยสามารถทำคะแนนระบบตรวจสอบ AnTuTu ได้ที่ 572,333 คะแนน แบ่งออกเป็น CPU 167,527 คะแนน และตัว CPU อีกอันหนึ่งก็คือ 222,071 คะแนนครับ คะแนนของหน่วยความจำไปที่ 1,808 คะแนน และคะแนน UX ทั้งหมดอยู่ที่ 81,927 คะแนนนะครับสำหรับคะแนนโดยรวมของ iPhone 12 Pro Max ที่ AnTuTu ได้ในครั้งนี้ที่ใช้บน Apple A14 Bionic พอเอามาเทียบกับตัว iPhone 11 Series นะครับที่ทำ AnTuTu ไปได้ 524,436 คะแนน แต่ตัวเลขเนี่ยยังถือว่าตัวชิปเซ็ต Snapdragon 865 Plus ที่ใช้บนสมาร์ทโฟนฝั่ง Android รุ่นปัจจุบันทำคะแนนไปได้ถึง 600,000 คะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แต่อะไรก็ดีนะครับคะแนนของ AnTuTu นั้นอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยหลักที่บ่งบอกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นไหนจะดีกว่ากัน เพราะอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ขึ้นอยู่กับฟีเจอร์และการใช้งานการตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของแต่ละคนด้วย ซึ่งถ้าหากใช้งานจริงแล้วเราถูกใจและชอบ OS แบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับตามที่เราถนัดเนาะ ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ เอาใจคนที่อยากซื้อโทรศัพท์มือถือที่วางจำหน่ายในปัจจุบันของ Apple ชี้เป้า iPhone 11 และ iPhone SE ลดราคาล่าสุดนะครับในปี 2020 เริ่มต้นเพียง 19,900 บาทเท่านั้นครับ iPhone 12 กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ หลายคนก็กำลังคอยอย่างใจจดใจจ่อ แต่บางคนเนี่ยก็ไม่รอนะครับ ซื้อ iPhone 11 หรือ iPhone SE ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะมีการลดราคาและจัดโปรโมชั่นอยู่พอสมควรเลย โดยลดสูงสุดถึง 3,000 บาทครับ พร้อมกับข้อเสนอ 0% ยาวนาน 24 เดือน แต่ละรุ่นนั้นจะเหลือราคาเท่าไหร่บ้างมารับชมกันเลยครับ iPhone 11 จะมีรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่นหน่วยความจำ 64 กิก ราคาปกติ 23,900 บาท ปรับลงมา 1,000 บาท เหลือ 22,900 บาทเท่านั้น iPhone 11 Pro รุ่นเริ่มต้น 64 กิก ราคา 33,900 นะครับ ปรับลงมาเหลือเพียงแค่ 30,900 บาทครับ iPhone 11 Pro Max ราคาเริ่มต้น 64 กิกปกติ 37,900 เหลือ 34,900 บาทเท่านั้น มาที่ iPhone SE บ้าง รุ่นเริ่มต้นหน่วยความจำ 64 กิกราคาปกติ 14,900 ปรับลงมาเหลือที่ 13,900 บาทเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นการลดราคาที่น่าสนใจสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือที่วางขายในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 11 11 Pro 11 Pro Max นะครับรวมถึง iPhone SE ก็ราคาน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ใครที่สนใจก็ลองไปจับจองเครื่องจริงกันได้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วครั้นี้ของเราต่อไป ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย